I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Hi กระเทยและทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Bear Box นะคะ ในช่วงของมีรีวิว เอาจริงๆ ช่วงหลังๆอะแทบไม่ได้รีวิวอะไรเลยเว้ย เพราะมัวแต่ไปทำหมีไลฟ์สไตล์นะคะ บุกน้ำลุยไฟบุกป่านะคะ ประดุจว่าเป็นอีสาว navigator นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็มีโอกาสได้รีวิวสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ในชีวิตเนี้ย ไม่คาดคิดเลยเว้ยว่าจะซื้อ จริงไม่คาดคิดเลยว่า ชีวิตของกระเทยร่างยักษ์จะเสียเงินเพื่อซื้อมันมา เพราะเอาจริง ๆ เมื่อก่อนอะสิ่งเนี้ยเราบอกเลยเราบอกกับทุกคนเลยว่ามึงจะซื้อจริงๆเหรอราคามันแพงนะเว้ยแล้วแบบมึงมีเงินอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องโง่ด้วย
No.
ทุกคนวันนี้ดิฉันโง่แล้ว กระเทยนะคะ โง่แล้วนะคะ สิ่งที่กระเทยไปถอยมานะคะ ก็คือสิ่งนี้ค่ะ Pandora คือเคยได้ยินชื่อแบรนด์เนี้ยมาแบบมาบ้างแบบมันเป็นแบรนด์แบบ luxury brand นะ เป็นแบรนด์ที่แบบคือคนมีเงินคนที่แบบมีเงินระดับหนึ่งเขาจะซื้อใส่กันแล้วก็แบบหรือผู้ชายจะมอบของขวัญสิ่งนี้ให้ผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็จะแบบ
Okay.
ตัวเองซื้อ Pandora ให้เขา ตัวเองซื้อ Pandora ให้เขาด้วยความเป็นกระเทยร่างยักษ์กันเนาะเราก็ไม่ได้สนใจแบบ accessory ใดๆ แต่ประเด็นก็คือมันมีน้องคนนึงอ่ะเป็นน้องผู้ชายเขาปรึกษาว่าแบบพี่อาร์มพี่อาร์มคือจะขอผู้หญิงคนนึงเป็นแฟนแล้วก็จะซื้อของขวัญอะไรให้กับผู้หญิงคนนั้นดีในการขอเป็นแฟน เราก็นึกถึงแบบงั้นดูกำไล บังเอิญประจวบเหมาะตอนที่คุยเรื่องเนี้ย ฉันเดินผ่านร้านแพนดอร่าพอดี
No.
แล้วเห็นกำไลอ่ะมันตั้งอยู่หน้าร้านแบบโชว์เป็นตู้สวยเลย เอาจริงๆนะกำไลสวยมาก เป็นกำไลสีแบบ rose gold อ่ะ แล้วมันเป็นจัดเซตเป็นเซตเต็มกำไลเต็มเส้นอ่ะ ราคา from 9,900 บาท แล้วก็แบบ กำไลอะไรวะ 9,900 แต่สวยมากหลงรักมากกูคิดในใจแบบตายแล้วแบงค์พันในกระเป๋าแบงค์พันในบัญชีคือแบบเตรียมจะบินแล้วแน่ๆอย่างเงี้ย แต่ก็ถ่ายรูปนั้นนะส่งให้ผู้ชายดูซึ่งผู้ชายก็ไม่ approve นะครับเพราะว่าผู้ชายเขาบอกว่าพี่ผมขอเขาเป็นแฟนกำไลนี้แพงไปไหมอะถ้าเกิดขอแล้วไม่ได้แล้วก็แต่ด้วยความที่วันนั้นที่เห็นนะก็คือหลงรักแบบ หลงรักกำไลชิ้นนั้นอะไปแล้ว พอหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะสักประมาณแบบครึ่งเดือนน่ะก็มีโอกาสได้เดินเฉียดร้าน Pandora อีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่งเราก็แบบมึงกำไลแพงกำไลแพงเราฐานะยากจนน่ะเรามันฐานะเท่านี้เราจะไปซื้อกำไลราคาขนาดนั้นแต่ก็เดินเข้าไปถามนะก็เดินเข้าไปถามขอโทษนะคะกำไลนี้คือ 9,900 นี่คือได้เต็มเส้นเลยไหม ก็คิดในใจแล้วว่าถ้าเต็มเส้นทั้งเส้นน่ะเอาแน่นอน อ๋อไม่ใช่ค่ะถ้ามีคำว่า from อยู่หน้าราคานะคะเริ่มต้นกำไรนั้นน่ะไม่ใช่ 9,900 แกกำไรนั้นเกือบ 20,000 ฝันกระเทยสลายแบบ กำไร 20,000 ไม่ซื้อหรอกไม่มีทางฉันไม่ซื้อแน่นอนบ้ากำไล rose gold อะไร 20,000 แต่ด้วยความที่เดินเข้าไปแล้วอะเราก็แบบ พี่พนักงาน Pandora น่ารักมากใจดีมาก ก็หยิบเส้นข้อมืออะมาเทียบให้ว่าคุณผู้ชายกูโกรธมากเลยกูคุณผู้ชายแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชายใส่ไซส์อะไรคะเขาก็แนะนำนะนี่ขออวดของก่อนละกันเดี๋ยวค่อยเล่าต่ออันนี้นะคะคือกำไล Pandora ที่กระเทยได้มา นี่เห็นไหมนี่ พนักงานเอาตัวสร้อยเนี้ยมาลองให้เราแบบลองเทียบแล้วเราก็แบบคือเราเคยเห็นสร้อย Pandora อยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนๆใส่แล้วก็มีกระเทยหลายนางก็แบบ Pandora สิผู้ชายต้องซื้อ Pandora ให้ฉันแต่ด้วยความที่ดูหน้ากูด้วยค่ะดูหน้ากูด้วยค่ะผู้ชายไหนจะมายอมซื้อของให้ต้องซื้อปนเปื้อตัวเองเราก็เลยคิดในใจอ่ะสักลองเปิดสร้อยก่อนแล้วกันใส่เพราะเราก็ไม่มีอ c เซสซอรี่ใส่ที่ข้อแขนเลยเราก็ซื้อมาพนักงานก็เริ่มอธิบายคุณผู้ชายไปพร้อมกันนะคะไปพร้อมกันเพราะตอนแรกดิฉันหลงเข้าไปในโลก Pandora ดิฉันก็งงมากว่าแบบมันคืออะไรไม่เข้าใจ เส้นนี้เขาเรียก snake chain snake chain ก็คือเป็นสร้อยข้อมือที่สามารถแบบตัวโซ่มันจะสามารถขยับได้แบบอิสระอย่างนี้มันสามารถยืดได้นิดนึงด้วยนะเวลาใส่ไปมันก็จะยืดแล้วก็จะมีตัวเป็นตัวแก๊ปที่เอาไว้เปิด เนี่ยเปิดเอาเล็บจิกลงไปแล้วมันก็จะเปิดออกมา นี่ตัวแก๊ปมันก็จะเปิดออกได้แล้วก็จะมีสร้อยมีจี้ข้างในจี้ข้างในอันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า charm เรียกรวมๆว่า charm นะอันนี้พนักงานบอกเราก็งง charm อะไรคะกะจะซื้อสัก3 เม็ด เม็ดเท่าไหร่คะอ๋อสตาร์ทเริ่มต้นที่ 1,800 ค่ะมึงเม็ดเล็กๆแค่เนี้ย เนี่ย 1,800 1,300 2,000 4,000 6,000 พูดตรงๆนะเว้ยครั้งแรกที่เขาซื้ออะ ไม่ get เลยเว้ย แต่แบบด้วยความที่เขาไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วไงความเป็นกระเทยแบบ
No.
ไม่ได้ยอมไม่ได้อ่ะเอาสักเม็ดหนึ่งละกันอะเขินๆอ่ะเขาดูจากสีหน้าเราแล้วเขาแบบเราไม่อินแน่ๆพี่พนักงาน Pandora เก่งเก่งมาก เขาไม่กดดันเราเลยเว้ยเขาไม่ได้แบบก็ราคามันเท่านี้ไม่มีเลยไม่มีแบบสักนิดเดียวซึ่งทางร้านทั้งร้านอ่ะ เขาแต่งร้านแบบ ไฮโซมาก ไฮโซสุดๆแต่ไม่มีความกดดันเลยนะแบบเนี่ยคอนเซ็ปต์ของ Pandora แบบคุณผู้ชายเรียกคุณผู้ชายครั้งที่สองแล้วฉันเริ่มแบบ <coughs> สวยขนาดนี้ออกตัวแรงขนาดนี้เรียกคุณผู้ชายอีกแล้วโกรธอยู่ นี่คุณผู้ชายคือคอนเซ็ปต์มันเป็นแบบนี้ Pandora มันเป็นสร้อยสำหรับคนที่ต้องการจะสร้าง moment สร้างเรื่องราว แล้วก็เก็บเป็นสร้อยอัตลักษณ์ประจำตัว เป็นอัตลักษณ์ที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกโหเปิดใหญ่มาก แล้วด้วยความที่กระเทยคนนี้เป็นกระเทยชอบสะสม ก็บอกว่าลูกปัดพวกนี้มันคือสัญลักษณ์เรื่องราวต่างๆ ถ้าสมมติว่าไปเจออะไรมา เหตุการณ์อะไรมา เข้ามาดูเรามีลูกปัดหลากหลายร้อยหลายพันแบบให้เลือก เอาร้อยเข้าใส่ แล้วก็จะเป็นสร้อยที่เล่าถึงเรื่องราวของคนคนนั้น สวยไม่สวย เก๋ไม่เก๋ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบดีไซน์ชีวิตของเรา ให้อยู่ในสร้อยเส้นนี้อย่างไร พนักงานเปิดใหญ่มาก
No.
กระเทยชอบสะสมมากเขารู้จุดแล้วว่ากระเทยนี้ต้องชอบสะสมแน่นอน ดิฉันก็เลยบอกโอเคค่ะ จัดมา2ลูกค่ะ ก็เลยยืนเลือกกัน
Okay.
ก็ไปกับผู้ชายอีกคนนึง นางนั้นก็ยืนช่วยเลือก เขาบอกว่าเนี่ยตัวเราอ่ะเหมือนเป็นเหมือนดวงดาว เปล่งประกายสว่างให้กับชีวิตผู้อื่นอุ้ยผู้ชายพูดแบบนี้ โอเคดวงดาวก็เลยเลือกเม็ดนี้มานี่ เป็นเหมือนดาวกระจายเป็นเหมือนบิ๊กแบงเขาบอกว่าเราเป็นเหมือนดวงดาวที่เปล่งประกายในยามราตรีบอกอุ้ย เอาเม็ดนี้ approve เพราะผู้ชายให้มา ส่วนอีกเม็ดหนึ่งเลือกเองนี่อีกเม็ดหนึ่งเป็นอันนี้เป็น infinity ล้อมรอบนี่เดี๋ยว พอ infinity ล้อมรอบมาบวกกับดวงดาวที่เปล่งประกายในยามราตรีมันเป็นเหมือนกับบ่งบอกตัวเราเริ่มต้นว่าเราเป็นเหมือนดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีใครอย่างฉันถึงได้ แล้วก็ไม่มีใครเปล่งประกายได้เท่ากับจักรวาลทั้งจักรวาลโอ้ ฉันเริ่มสร้างเรื่องราวของดิฉันแล้วค่ะแล้วก็ผนวกกับตัวสร้อย ตัวสร้อยก็เป็นเพชรแล้วเราก็เลยเลือกเอาชามที่มันไม่ได้แบบเป็นเพชรประกายมาก ส่วนตรงกลางนี้ที่เป็นมงกุฎอันนี้ป้าให้ คุณป้าชอบเครื่องเงินอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แพนโดร่านะอันนี้คุณป้าได้มาจากร้านเครื่องเงินแล้วแบบหนูเป็น queen นะลูกเราจะต้องมีมงกุฎ queen อยู่ตรงกลาง
Okay.
ป้าเอาเศษส่วนของป้ามาเติมเต็มให้เรา ก็เลยกลายเป็นสร้อยเส้นแรกของแพนดอร่าที่ฉันมี มูลค่ารวมทั้งหมดนี้ 5,600 บาท แกสร้อยเส้นแรกของฉัน 5,000 แล้วว่าเอาจริงๆสำหรับคนอื่นน่ะมันอาจจะแบบทั่วไปอ่ะก็ไม่เห็นจะแพงในคาซิสโอ้ใช่ค่ะแต่คือเกิดมาใส่ไม่เคยใส่กำไลแบบเงินที่แพงขนาดนี้มาก่อนเพราะปกติใส่นาฬิกาถ้านาฬิกาแพงๆหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยมันเข้าใจได้แต่พอมันเป็นกำไลอ่ะแกฉันไม่เข้าใจ แต่ซื้อไหมซื้อแล้ว แล้วประจวบเหมาะเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้ชายที่ไปด้วยเขายืนตาปิบๆอ่ะฉันก็แบบเอาไหมอ่ะเดี๋ยวซื้อให้อุ้ยหน้าใหญ่แหมกระเทยกระเทยอ่ะ
No.
เราอิ่มเราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มอีดอกเขายืนช่วยเลือกแล้วเขายืนตาปิบๆอ่ะ ถอยมาเลยเส้นหนึ่งแล้วมึงคิดดูของผู้ชายอ่ะเขาเลือกไปเลือกมาสวยกว่าของกูอีกอ่ะเดี๋ยวให้ดูของผู้ชายที่ยืมเขามา สวยกว่าของกูอีกอ่ะ ดูดิ ผู้ชายเลือก charm สวยกว่าของกูอีกอะคือมีความเป็นแบบคือนางชอบเพชรคือเขาชายคือชายท่านนี้ชอบเพชรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมีความ rose gold คือส่วนตัวไม่ได้ชอบสี rose gold ขนาดนั้นเพราะอยากเริ่มด้วยเงินไงนางก็เลยซื้อทั้งหมดมานี่เขาเรียกตัวคลิปตัวคลิปนะเวลาเปิดแล้วมันจะไม่หลุดจากเส้นแต่เราไม่ได้ซื้อเพราะเรารู้สึกว่าคลิปตัวนี้ตัวละ 2,500 2 ตัว
No.
5,000 แล้วว่ากำไรเราทั้งเส้นอะ5,600 5,700เองอะแต่เนี่ย2ตัวเนี้ย 5,000 แล้ว แล้วอะไรที่เป็นเพชรอีกอะแพนโดล่าดูง่ายๆอะไรที่เป็นคริสตัลนะมีประกายเพชรวิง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 อย่างนี้นะราคาไม่ต่ำกว่า 3,000 แน่นอนนะ2,500 3,000 4,000 แน่นอนอะแล้วคือผู้ชายเลือกไปเลือกมาด้วยความที่แบบเขาเห็นเราหน้าใหญ่ไงพนักงานแพนโดล่าหล่อนไม่ชอบซื้อของให้ตัวเองใช่ไหมงั้นหล่อนต้องชอบซื้อของให้ผู้ชายสัตว์ความบรรลัยบังเกิดเลยผู้ชายชอบเส้นเนี้ยทั้งหมดอะ 14,000มึงกำไรเส้นเนี้ย 14,000 ไม่เต็มข้อมือเลย 14,000 แล้วว่าจ่ายไหมก็เทยจ่ายค่ะ ฉันอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มอะแต่ประเด็นคือสวยสวยเลย ออกมาแล้วคือดูดีอ่ะ เอาจริงๆตอนแรกที่ซื้อมารู้สึกโง่นะแต่พอเริ่มแบบใส่ออกจากร้านอ่ะมันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งคือเรารู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือเราใส่แล้วเรารู้สึกดีกับตัวเองอยู่แล้วแหละแต่คนมองว่ะพอเขาเห็นว่าเราใส่กำไลที่เหมือนแพนโดล่าทุกคนจะมองซึ่งส่วนตัวเราไม่รู้จักแพนโดล่ามาก่อนเลยไม่รู้ว่ามันเป็นแบรนด์อะไรคืออะไรไม่รู้แต่ใส่ออกมาแล้วทุกคนมองพอเห็นเราถือถุงแพนโดล่าทุกคนมองพอเห็นเราใส่แพนโดล่าให้ผู้ชาย กระเทยด้วยกันมองแบบนางซื้อแพนโดล่าเหรอฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้ ว่าคนใส่แพนโดล่าคือต้องมีตังค์ระดับหนึ่งฉันไม่รู้ไงเพราะฉันจนไง <laughs> ฉันจนมาตลอดไงเนี่ยถ้าฟังมาถึงตอนเนี้ย ท่านผู้ชายที่แบบวันครบรอบวันเกิดวันวาเลนไทน์ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ผู้หญิงเบื่อไหมเอาจริงๆเอาเบื่อกับปัญหานี้ไหมไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเราอยู่กันมาสักระยะหนึ่งแล้วดอกไม้เธอก็ได้ไปทุกปีของขวัญเธอก็ได้ซ้ำๆเราก็ไม่รู้ความชอบของเขาแกลองทำให้เขาอินแพนโดล่าดูสิกำไลหนึ่งเดียวที่จะบอกเล่าชีวิตของเธอ เหตุการณ์ต่างๆที่เธอไปเจอมา วันครบรอบคุณผู้ชายเดินเข้าไปในร้านแพนโดล่าไปเลือกซื้อจี้ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวเราอะเพื่อสวมสร้อยให้เขาเต็มข้อมือมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเลยนะเว้ยสำหรับการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมอบสิ่งบางสิ่งให้ผู้หญิงใช่ปะ แกลองทำให้เขาอินให้ได้แต่ต้องดีลกับเขาก่อนนะเว้ยว่าตัวเองเขาพาไปซื้อสร้อยก่อนนะแล้วก็เปิดจี้แค่เซตนี้เพราะถ้าแกไม่ตกลงกับเขาก่อนนะ ผู้หญิงไม่รู้ชะนีแฟนไม่รู้คือชี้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 แกหมดเป็นหลายหมื่นนะฉันบอกเลยนะกำไรแพนโดล่าไม่ใช่กำไรที่จะซื้อครั้งเดียวแล้วจบทั้งเส้นนะมันค่อยๆซื้อเติมซื้อเติมจนค่อยๆเริ่มร้อยเรียงเรื่องราวอ่ะแล้วผู้หญิงอ่ะจะอินกับอะไรแบบนี้ง่ายเพราะเขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ทำให้ตัวเขามีคุณค่าแล้วแพนโดล่าจริงๆแล้วถ้าถามเราอ่ะในฐานะที่เพิ่งซื้อมาเล่นเครื่องเงินอ่ะเล่นอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้แต่แกเข้าใจไหมว่ามัน joy อ่ะร่วมกับคนที่เป็นแพนโดล่า แพนโดล่าด้วยกันน่ะไม่ได้เพราะพอเราใส่ของที่มันไม่เป็นแพนโดล่าด้วยกันน่ะเขามองออกนะด้วยน้ำหนักด้วยสีด้วยการเจียระไนฉลุลูกปัด charm อะไรพวกนี้เขาดูออก มันจอยกับเขาไม่เต็มที่แต่ผมเป็น Pandora แท้อะเรื่องราวของฉันเป็นแบบนี้ ความมั่นใจในตัว powerful มันจะ powerful ขึ้น อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าผู้ชายคนไหนแบบ ฉันตัดตันกับการซื้อของขวัญแล้ว ลองถอย Pandora สักเส้นให้กับแฟน มันจุกสำหรับราคาเริ่มต้นจริง ตัวเส้นอ่ะมันประมาณเริ่มต้น 3,000 ประมาณนี้ 3,000 แล้วแต่ว่าความใหญ่แล้วแต่ว่าตัวเปิดปิดเนี้ยมันจะมีดีไซน์เยอะ ก็ลองซื้อแล้วก็ถอยจี้เล็ก ๆ ให้เขาสักอันหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจว่าวันหนึ่งมันจะเต็มเส้นนะ แกเชื่อเหอะ มันสร้างความสุขให้กับแฟนได้จริง ๆ มันเป็นของนอกกาย แต่มันเป็นของนอกกายที่บ่งบอกถึงความแบบเฮ้ย มันเริ่มแล้วการสะสม ฉันบอกเลยว่าเลิศสำหรับคุณผู้ชายที่มาถึงจุดนี้ แล้วเห็นพ้องต้องกันนะคะ ลองพาเขาไปดูค่ะ พาเขาไปเลือกเลย ในร้าน Pandora มันจะมีความแบบคุณพาแฟนคุณเข้าร้าน Pandora มันเหมือนเป็นการยกระดับผู้หญิงของคุณน่ะ พาเข้าไปเลย สายตาข้างนอกที่จับจ้องที่มองเข้ามาแล้วอุ้ยคู่นั้นเขาพากันเข้าไปใน Pandora แกฉันรู้สึกได้ ว่าผู้หญิงที่ถูกพาเข้าไปในร้านน่ะเขาจะ powerful fulfill พาไปเลือก พาไปชี้ เราซื้อให้นะ เป็น Pandora เปิดข้อมือให้เธอ รัก ฉันบอกเลยเพราะเนี่ยส่วนตัวผู้ชายไม่ซื้อ <laughs> ไม่มีผู้ชายซื้อให้ ก็จะส่งต่อความสุขนี้ให้กับผู้หญิงนะคะ ที่คู่ควรกับการใส่ Pandora นะคะ
Okay.
สำหรับคลิปแรกนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนแก มันต้องเป็นคลิปเดียวกันแหละ เอาจริงๆ กลับไปนอนคิดอะหลังจากที่แบบรีวิวอันแรกจบไปแล้ว คือกะว่าจะจบแค่นั้นไงเออ แกนอนอยู่3-4 วันนะแล้วก็แบบดูสร้อยข้อมือ Pandora ของตัวเองที่ซื้อมา กลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็แบบรู้สึกแบบเชื่อมันน้อยไปปะวะเออเรามีความแบบอยากให้เรื่องราวมันเพิ่มขึ้นกว่านี้เพราะว่าเปิดเส้นมันควรจะเยอะกว่านี้ ฉันไปนอนแบบนอนเลื่อนดูใน TikTok การรีวิวPandora อวด Pandora อย่างเงี้ยแล้วเห็นหลายคนเขามีแล้วสวยอะแล้วเรารู้สึกแบบนี่ฉันกำลังชิบหายแล้วใช่ไหม <laughs> ความชิบมันเกิดแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ความชิบมันเกิดแล้ว ไปถอยมาอีกแล้ว3 วันเท่านั้นผู้ชม ให้มันเต็มเส้นแบบเป็นสตาร์ทอ่ะ เออ ไอ้ลูกอันเนี้ยลูกปัดสีสีเนี่ยเขาเรียกมูราโนมูราโนเป็นลูกปัดแก้วนะคะแพนดอร่าเขาก็จะมีลูกปัดแก้วเงี้ยหลากหลายสีหลากหลายลายให้ทุกคนได้เลือกซื้อกัน เราก็แบบหลับตาแล้วเราก็แบบเฮ้ยข้อมือเราสีมันน้อยไปปะวะมัน
No.
แล้วมันไอตัวเนี้ยมันกลิ้งไปกลิ้งมาเพราะว่าแพนดอร่าเขาจะไม่ได้มีตัวล็อกในเส้น เส้นที่ซื้อมาเนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวล็อกในเส้น แล้วมันกินขนอะมันกินขนอะปัญหาของแพนดอร่าเลยคือลูกปัดมันกินขน ตัวสร้อยนี่ก็กินขนเหมือนกัน เราก็เลยแบบอ่ะต้องจัดมูราโนมาแล้วแหละ ก็เลยเข้าไปที่ร้าน เออเขาบอกว่าคุณผู้ชายมาอีกแล้วนะคะเรียกกูคุณผู้ชายอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ก็ไปถอยมามูราโนที่เลือกมาเป็นสีชมพูฟ้า นะครับเป็นอันนี้ส่วนตัวอาร์มเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนเก่า เป็นสีของโรงเรียนที่คือผูกพันกับโรงเรียนนี้มาก แล้วก็คือจะ 20 ปีแล้วอะที่แบบยังเป็นศิษย์เก่าที่เข้าไปแบบช่วยเหลือโรงเรียนอยู่เสมอมา อย่างจงรักภักดี รู้ไว้ด้วย ก็เลยเลือกมาเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน Pandora ใส่ไว้บนข้อมือเป็นสีชมพูฟ้านะคะ แล้วก็เอาตัวล็อกมา เห็นผู้ชายซื้อตัวล็อกแล้วมัน ตัวล็อกมันจะทำให้เนี่ยลูกปัด Pandora ไม่เลื่อนไปเลื่อนมาเห็นปะ สามารถเซตข้อมือทั้งหมดอันเนี้ยเอาไว้ด้านบนได้ ตัวล็อกเป็นเพชรนะคะ ไม่รู้เห็นไหมใกล้ๆ ตัวล็อกเป็นเพชร สนนราคาทั้งหมดนะคะ ลูกปัดนะคะมูราโน่ไม่แพงมาก1,500อุ้ยฉันพูดคำว่ามูราโน่ไม่แพงมาก1,500แล้วไม่ได้ตบปาก เป็นเงินเยอะอยู่สำหรับคนที่แบบไม่ได้สะสมนะฮะแต่ว่ามูราโน่ในลูกละ1,500คลิปนี้เนี่ย คลิปละ 2,000 อันละ
No.
2,000 ตอนนี้นะคะ Pandora ของดิฉันนะคะ สนนราคานะคะ พุ่งกระฉูดไปแล้วอยู่ที่ 12,600 บาท ทั้งเส้นนี้นะคะ ใครก็ได้ หยุดความพินาศนี้ หยุดความชิบนี้ให้กูหน่อย เฮ้ยแต่สวยไหมสวย ยอมรับว่าแบบเฮ้ยพอใส่แล้ว powerful จริง รู้สึกแบบ ฉันใส่ Pandora
Okay.
ส่วนตัวเราอะเราเป็นคนที่แบบซื้อมาแล้วแบบซื้อใส่จริงๆอะไม่ถอดใส่ลงน้ำทะเลไปทะเลมาด้วยนะเส้นเนี้ยไปมาแล้วใส่ลงน้ำทะเล ใส่ลงน้ำสระคลอรีนทุกอย่างที่ทางพนักงานร้านบอกว่าหยุดทำเกินนะคะท่านผู้ชาย กูทำทุกอย่างเลยเว้ยดำ สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก่อนในการใส่ Pandora คือมันเป็นเงินแท้ 92.5% น่ะ มันดำแน่นอน มันเกิดปฏิกิริยาออกซิไดซ์แน่นอน มันดำ แล้วก็อย่าโดนน้ำหอมโดยตรง เพราะว่ามันกัดกร่อนผิวเงินด้วย แอลกอฮอล์โดยตรงอย่าโดน ก็ต้องรักษามันหน่อย มันก็จะมีการขัดการอะไรเงี้ย เราก็ส่งที่ร้านขัดได้ บริการ 1 ปีนะคะ สามารถที่จะพาน้องเข้าไปทำความสะอาดได้ น้องก็จะเงินเงางามอยู่ตลอด หลายคนตกใจนะซื้อ Pandora ไปแล้วแบบ เฮ้ยดำแล้วว่า Pandora ไม่ดีเลย มึงเงินทั้งหมดในโลกนี้มันออกซิไดซ์กับอากาศได้มันดำได้ ใครเล่นเครื่องเงินจะรู้นะคะ แต่ Pandora มันแพงไง แล้วก็อีกข้อควรระวังหนึ่งคือ Pandora ขายคืนร้านไม่ได้เนาะ มันไม่ได้เหมือนทองคำที่จะแบบต่อให้มันเละเป็นซากทองคำมีค่าในตัวมันเอง แต่อันเนี้ยมันคืองานฝีมือมันคือลูกปัดงานฝีมือ มันคือเรื่องราวของเรา ถ้าจะขายก็มันจะมีกลุ่มที่ขายของ Pandora มือสองในกลุ่มอันนั้นนะเราขายราคาได้ ถ้า charm เราหายากจริงมูราโนเราหายากหรือมันเป็นที่ต้องการของเขาของผู้หญิงนั้นๆ เขาก็จะซื้อเรา คือความพิเศษของมันคือ มันไม่ได้เหมือนของสะสมอื่นๆนะอย่างส่วนตัวอาร์มอาร์มสะสมโปเกมอน ซึ่งมันเป็นเรซินมันเป็นงานแบบออกมาเป็นฤดูกาลอะทั้งหมดแล้ว 300 ชิ้นจะไม่ผลิตอีกแล้ว อันนั้นต้องจอง แต่สำหรับ charm อะไรพวกนี้มันออกมาเยอะมาก แล้วเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันความชอบสไตล์การเลือกมันไม่เหมือนกันน่ะดังนั้นแล้วเราอาจจะถูกตาต้องใจกับ charm ที่ไม่ได้ราคาแพงมาก หรือเราอาจจะชอบ Mickey Mouse Guardian of the Galaxy Marvel Harry Potter อะไรพวกนี้ออกมาเป็น edition เหมือนกัน ซึ่งมันก็ยังมีคนเอามาขายอยู่เรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สามารถเปลี่ยนมือได้ง่ายเพราะมันเป็นลูกปัดเม็ดเล็กๆเนาะ แต่ราคาสูงแหละยอมรับนะคะ คิดว่าน่าจะยังไม่สิ้นสุดความชิบหายนะคะ น่าจะเต็มเส้น แล้วดันไปรู้กระเทยดันไปถูกขายไงมาว่ามันมี ลูกปัดแพนดอร่าที่แบบผลิตตามหัวเมืองต่างๆ เช่นญี่ปุ่น ซานฟรานซิสโก เดนมาร์กหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็น original ของประเทศเขาอะเป็น signature ถ้าเดินทางไปแล้วซื้อกลับมา มันก็จะสามารถเหมือนกับเราเป็นความทรงจำว่าเราเคยไป เฮ้ย คอนเซปต์นี้ดีนะ ตั้งเป้าเดินทางต่างประเทศแล้วก็สะสมผ่าน Pandora เป็น Pandora Traveler คอนเซปต์นี้ก็น่าจะสร้างความชิบหายวายป่วง ให้กับกระเทยผู้ยากไร้คนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าชอบในการรีวิวนะคะขอมีคำหยาบพูดจาหยาบคายนะคะ มีความถือลูกถือกลางก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าปกติผมกัดขลาดนะคะเป็นสาวกแพนโดล่าคนหนึ่งแล้วค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะคะ ที่เคยด่ากร่นด่าว้ายโง่มากเลย ดิฉันเป็นคนโง่คนหนึ่งดิฉันคือคนโง่คนหนึ่งไม่ค่ะ ดิฉันไม่ใช่คนโง่แล้วนะคะ ดิฉันคือคนที่ใส่แพนโดล่าถ้าชอบนะคะ อยากจะให้อาร์มรีวิวพูดถึงแพนโดล่าอีกนะคะหรือจะไปดูร้านบรรยากาศร้านแพนโดล่านะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ คอมเมนต์ติชมก็ได้นะคะ ยินดีที่จะรับฟังนะคะ จริงๆแล้วช่องอ่ะไม่ได้ตั้งใจทำมาเพื่อที่จะสร้างยอดไลค์อะไรหรอกเหมือนเก็บไดอารี่อ่ะว่าชีวิตหนึ่งทำอะไรมาบ้างนะคะ เวลาย้อนกลับมาดูก็จะได้มีความสุขนะคะ ซึ่งชีวิตช่วงนี้นะคะ อีกระเทยนะคะ ฟังไว้นะคะ ชีวิตช่วงนี้ของหล่อนหล่อนซื้อกำไลข้อมือราคาเป็นหมื่นนะคะ หล่อนจำเอาไว้สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปเรามาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจอ่ะเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับกระเทยหน้าใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ กับ Pandora แสนสวยที่งอกขึ้นมาอย่างรวดเร็วมาก บายค่ะ
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.